ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ำคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักและมีบางพื้นที่มีน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะคะเรื่องนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการเลือกตั้งในวันนี้มากน้อยเพียงใดติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะเชิญคุณโกวิทเลยค่ะ
คุณพิมพิมลครับโดยทั้งสองอำเภอนะครับไม่ส่งผลกระทบนะครับกับหน่วยเลือกตั้งโดยเฉพาะที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงแล้วก็ที่อำเภอจุดหนึ่งนะครับที่อำเภอแม่จันครับขณะที่ภาพรวมของชาวจังหวัดเชียงรายนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมที่หน่วยเลือกตั้งหน่วยที่6นะครับเขต7ตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายชาวบ้านที่เป็นชาติพันธุ์อาขาทยอยมาใช้สิทธิ์ในช่วงสายพอช่วงเช้าๆอากาศเย็นเพราะมีฝนตกนะครับตลอดทั้งคืนผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชาวบ้านตื่นตัวกันมากนะครับกับการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะมีคนในหมู่บ้านเพิ่งที่จะแปลงสัญชาติแล้วก็ได้รับสัญชาติไทยมาด้วยนะครับ
ก็คงไม่มีปัญหาครับการใช้สิทธิ์เขาก็มาหมดครับของที่นี่คือมันไม่ค่อยเสียสิทธิ์ครับมาใช้หมดเลยครับ
ชาวบ้านตื่นตัวเยอะตลอด
ครับเพราะว่าคือในส่วนของในการเลือกตั้งเขาก็ดีใจเนาะเพราะว่าหนึ่งคือในส่วนตรงนี้ก็บางส่วนก็อาจจะมันไม่ได้เนาะคนที่แปลสัญชาติอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังถามหาตลอดแต่คนที่มีก็จะ ใช้สิทธิ์ทุกคนครับ
เช่นเดียวกับหน่วยเลือกตั้งที่ 10 บ้านผาฮีตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดชายแดนไทยเมียนมานะครับชาวบ้านผาฮีออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาคามีการแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่าไปใช้สิทธิ์ทำให้บรรยากาศการเลือกตั้งมีสีสันขึ้นมากทีเดียวนะครับ ส่วนเขตเลือกตั้งที่ 1 ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายหน่วยเลือกตั้งที่ 2 และก็ 3 ที่ตำบลท่าสุดภายในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหน่วยนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับเพราะมีผู้ใช้สิทธิ์มากกว่า 2,395 คนทยอยมาใช้สิทธิ์ภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทีเดียวนะครับ ส่วนสถานการณ์ฝนที่ตกในจังหวัดเชียงรายตอนนี้หยุดแล้วนะครับแต่ก็มีน้ำป่าแล้วก็ดินถล่มในพื้นที่อำเภอแม่จันแล้วก็อำเภอแม่ฟ้าหลวงเบื้องต้นมีน้ำท่วมในเขตเทศบาลตำบลแม่จันถนนแล้วก็บ้านเรือนเสียหายซึ่งอยู่ระหว่างการสำรวจแล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิต1คนจากดินโคลนถล่มที่บ้านสวนป่านะครับดอยตุงในอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ คุณพิมพิมลครับภาพรวม 1,970 หน่วยในจังหวัดเชียงรายเมื่อเช้านี้เปิดได้ทั้งหมดนะครับแม้จะมีเหตุน้ำท่วมและก็ดินโคลนถล่มขณะที่กกต.เชียงรายคาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์มากถึง 77% ซึ่งเท่ากับปี 2562 ครับ